答えはどこへ探したい。
ท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมนะขุนนักเล่น วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ เราต้องเปิดไอ้สองอันนี้ เพื่อจะได้ไม่ต้องหาของเอง ถ้าไม่กดไอ้สองอันนั้นมันจะหาของเองไม่ได้นะครับ แค่นี้แหละ ก็มากันแล้วนะครับ นี่ เราจะได้แผนที่มาแบบนี้เลย ก็ดีอย่างนะ อ้าว เฮ้ย อ๋อ อย่างนี้ ถ้า มันมีบล็อกขวางที่จริงอ่ะ มันจะมีท็อตปักรอบๆกล่องนะครับ แต่ถ้าทำเลไม่ดีแบบนี้มันก็อาจจะได้ 2-3 อัน บางทีก็ได้อันเดียวอ่ะ อย่าไปใส่ใจมันมากครับ ตอนนี้เราก็ต้องไปหาทำเลสร้างบ้าน อย่างแรกเราก็ต้องสร้างบ้านใช่ไหมคะ ใช่ เราต้องหาทำเล ทำเลคือจุดสำคัญนะครับ ถ้าเราอยู่ในมุมอับ เราก็จะเข้าบ้านยากแต่ถ้าเราอยู่ในมุมกว้างเราก็มีอะไรให้ทำเยอะๆ งั้นเดี๋ยวกระผมหาที่โล่งกว้างก่อนสักพักนะครับ ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงที่โล่งกว้างแล้วครับ ต่อไปก็เป็นหาทำเลเหมือนเดิม ตรงนี้มีถ้ำ สร้างบ้านใกล้ๆถ้ำกัน ต้องหาที่กว้างๆครับ ถ้าที่ไหนไม่กว้างก็เรา มีที่ทำบ้านน้อยครับ ตรงนี้แหละ ทำเลดีนักเหลือเกิน อย่างแรกเลย เราต้องเอา ทั้งชีวิตนี้ผม ครับผิด ทั้งชีวิตนี้ผมจะไม่ทำอะไรนอกจากไอ้นี่ นอกจากตัดไม้สร้างบ้านก่อนที่มันจะมืด ถ้ามันมืดเมื่อไหร่มันคือนรกนะครับ จงจำไว้ให้ดี ใช่ ถึงแม้นี่จะเป็นเกมมาครับ คนละเกมแต่กับ World of Tanks แต่ผมมี ข้อแนะนำจากเกม World of Tanks นะครับ เกม World of Tanks เนี่ย แน่นอนว่ามันเป็นเกมรถถังสุดเฟี้ยวใช่ไหมครับ ใครๆก็เล่นกัน ค่ายเกมที่รัสเซียแม่งดังยังวะ แต่ก็สู้ไอ้นี่ไม่ได้นะครับ สู้Battlefield 5 ไม่ได้นะครับ Battlefield 5 มีให้เล่นทุกอย่าง ค่ายเกมที่สหภาพโซ ค่ายเกมที่รัสเซียเนี่ย โอ้โห แต่ก็สนุกนะครับ สนุก ถึงแม้ผมจะชอบ เกม Battlefield 5 แต่ผมก็ยังชอบ เกม World of Tanks อยู่ดี ข้อมูลสำคัญเลยห้ามหันหลังให้ศัตรูนะครับ ถ้าใครเคยเล่นน่ะ จะรู้ดีว่าจุดอ่อนของรถถังทุกคันคือด้านหลังนะครับ ซึ่งใครก็ไม่อยากตายก็ใช่นั่นแหละค่ะคำแนะนำดีๆทะเลออกทะเลแล้ว จงจินตนาการว่านี่คือหน้าผมนะครับ แล้วผมจะต่อยหน้าตัวเองเพราะผมออกทะเลไปไกลแล้ว แต่ก็ช่างมันเถอะครับผมต้องรีบสร้างบ้านก่อนที่มันจะมืดค่ำ แล้วผมก็ต้องไปหาแร่หาอิฐด้วยเออใช่ หาแร่หาอิฐเออ คนบ้านไหนวะเขาใช้ขอนไม้ด้วยกันเองตัดไม่แท่งไม้ตัดต้นไม้ โคตรสุดจัดประหลัดบอก เกม Minecraft เนี่ยแต่ก่อนเคยเป็นคู่ปรับกับ Roblox นะครับ ใครว่า Minecraft ดีกว่าก็กดไลค์แต่ใครว่า Minecraft แพ้ Roblox ให้กด dislike เลยครับ ไม่สนอะเออใช่ ไลค์กับ dislike มันไม่เหมือนกันมันเหมือนกัน แค่กดมันไม่มีอะไรต่อช่องผมสักหน่อย ใครกดแย่ก็ช่างมันช่างหัวมันใครกดดีก็แล้วไง ผมไม่สน ที่จริงก็แคร์แหละ แต่ก็ช่างมันเถอะผมไม่สนว่าใครจะกด dislike หรือไม่ dis หรือกดไลค์ก็ตาม กดทำไม ทุกคนอยากให้ทุกช่องกดไลค์ใช่ไหมครับกดไลค์ให้ช่องตัวเองเนี่ยแต่ผมไม่สน ไลค์มันแค่ปุ่มเดียว มันไม่ส่งผลกระทบต่อช่องผม ถึงแม้ถ้ากดคนกดไลค์เยอะๆมันจะมีผู้ติด ช่องผมตาออกสู่สาธารณชนก็ตามเถอะแต่ก็ช่างมันเถอะเติบโตอย่างช้าๆตามหลังเพื่อนโซเวียตยังดีกว่าอีก <sighs> เหนื่อย เราต้องตัดไม้แต่แป๊บเมื่อกี้นี่ผมเห็น แกะแวบๆนะ ถ้าใคร กินดีกินเด่น ไอ้แกะโง่แกทำให้ฉันดูแย่ กลับหาบ้านสุดโหดเลยต่อ ซาเกโดบซาเกโด ซาเกโด ซาเกโดบซาเกโด ต้องทำสูง4บล็อกขึ้นไป ได้10บล็อกเอง ไม่คุ้มค่า ไม่คุ้ม ผมจัดให้ถึง10นาที แต่ถ้ามันไม่ถึง10นาทีผมก็จะเอาแค่ไหนแค่นั้น โอ้ย ทุกคนก็รู้ดีอยู่ ว่าช่องผมมันเป็นช่องเถื่อน นอกผิดกฎหมาย ช่องผมมันไม่มีอะไรดี ช่องผมมันผิดกฎหมาย เมื่อวานก่อนมีรถถังมาจอดหน้าบ้านผมด้วยบอกว่า มันมีผู้ติดตามเกินช่องรัฐบาล กลัวติดคุกอะ ผมคิดว่า ผมไม่อยากทำ YouTube อีกแล้วอะ ที่จริงผมก็อยากทำแหละนะ แต่ไม่เอาอะ ขี้เกียจ นั่นคือปัจจัยหลักนะครับ ที่เหลือไม่มีอะไรอีกแล้ว ผมแค่ขี้เกียจ เหมือนในบทอาขยาน ขี้เกียจคือปลาร้ายจะทำลายให้เรือจม จึง เอาใจเป็นปืนคมยิงระดมให้จมไป มันก็นานแล้วนะคำคมเนี้ย ไม่วิชาเหมือนสินค้า ใครเคยเรียนบ้าง โคตรตำนานอะ วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกล ช่างมาเถอะ มันเริ่มออกทะเลไปไกลแล้ว ผมไม่ได้จะมาท่องบทอาขยานให้เพื่อนๆฟัง แต่ผมมาเอาชีวิตรอดในเกมปาตาคาร์ฟ ซึ่ง ผมก็จะไม่ยอม ให้ใคร มีเพื่อนโซเวียตบอกว่าเขาเจอ Herobrine ครับ ใครไม่รู้จัก Herobrine ถือว่าเชยเลยนะ ตอนป.1 ป.2 ผมก็เชื่อ แต่พอมาดูอีกทีแล้วมันคือ เรื่องแต่งเรื่องผีฮะ ที่มันอยู่ในคลิปที่พาซ่าอะไรนั่นน่ะ สนุกอยู่นะ มันก็เป็นเรื่องราวที่สนุกอยู่นะ Herobrine อะ แต่ผมคิดว่า Infinity 303 สนุกกว่า ไม่ มันก็สนุกเท่ากัน แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว มันจะมืดแล้ว ผมต้องรีบออกจากป่านี้ให้เร็วที่สุด ไม่งั้นมันจะมีสิ่งอะไรตามหลังมา ผมก็ไม่รู้ ผมต้องรีบออกจากป่านี้ให้เร็วที่สุด นั่นไง นั่นไง ผมปิดกำแพงบ้านก่อน ตอนนี้ผม ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้โห มันมา มันมาแล้ว สิ่งเดียวที่ผมทำได้คือปิดรูบ้านก่อน ใช่ ปิดรูบ้าน ผมจะสร้างบ้านให้แม่งเสร็จไปเลย ถึงแม้ monster จะมาก็ตาม ไม่ ผมเริ่มระแวงแล้วอะ ผมไม่อยากอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้น เอาออกมา แล้วก็ วางไว้เลย แล้วก็นอน นอนสิเว้ย นอนสิไอ้เว้ยเลย ไอ้เว้น นอน ได้แล้ว ได้แล้ว นอนได้แล้ว ตื่นมาอีกทีเช้า ใช่เช้า หลังจากที่ผมสร้างบ้านเสร็จผมก็ต้องสร้างประตูใช่ไหมล่ะ ประตู ใช่เนี่ยแหละประตู เราจะไป ขุดหา หินกัน ไม่เอาอะ น่ากลัว ไม่ แต่ผมไม่ใช่คนขี้ขลาดแบบนั้น คลิปผมจะเกิน10 นาทีแล้วเนี่ย ไม่ มัน9 นาทีแล้ว 9 นาทีเต็มๆอะ ถ้าอัดได้นานอยู่นะ ไม่เหมือนแอปอะไรบางแอปที่ผมอัดได้แค่แป๊บเดียวแม่งก็ไม่ได้แล้ว ก็เป็นแอปหนึ่งที่ผมยกย่องน่าสนใจกันเลยทีเดียว นก ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องตกใจนะ เสียงนก ได้ยินเสียงอะไรไหม โอ้โห ได้ยินมาทั้งเสียงเลย เราจะมาสร้างเตาเผา แล้วก็ดาบ แล้วก็ pickaxe แล้วก็ขวาน เราต้องเอาอาหารมาเผานะ ถึงมันจะอร่อย อาหารเผาอร่อยที่สุดนะ อาหารเผาอร่อยที่สุด ที่เหลือก็ต้องไปขุดอีนี่นะ ขุดทราย เพื่อมาทำกระจก งั้นผมจะตัดไปตอนที่ผมขุดเสร็จก่อน ก็เสร็จกันแล้วครับ กับบ้านสุดโหดของเรา นี่ แล้วผมจะขอตัด EP ไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ใครชอบก็อย่าลืม ไม่ ใครเข้ามาดูใหม่ก็กดไลค์ด้วย ไม่ กดติดตามด้วย ไม่ต้องกดไลค์ แค่นี้แหละ